พื่อนๆที่อยากวางแผนเกษียณอายุนะครับ หรือว่าวางแผนเงินบำนาญนั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเก็บเงินในรูปแบบประกันชีวิตนะครับ วันนี้เราเก็บเงิน 1 ล้าน บริษัทสมทบให้ 1 ล้านนะครับ วันนี้เราเก็บเงิน 5 ล้าน บริษัทสมทบให้อีก 5 ล้านนะครับ ที่สำคัญนะครับ ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดอยู่ที่ 200,000 บาทเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามันเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ แผนตัวนี้นะครับชื่อว่า AIA Annuity Sure นะครับ เก็บตั้งแต่อายุปัจจุบันไปจนถึงอายุ 59 ปีนะครับ แล้วบริษัทก็จะจ่ายตั้งแต่อายุ 60 ปี ไปจนถึง 90 ปีนะครับ ผมก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วันนี้เราอายุ 30 ปีนะครับ เก็บไปถึงตอนอายุ 59 เนาะ ก็ทุนประกันอยู่ที่ 800,000 นะครับ เก็บปีละ 56,000 บาทเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าเราเก็บตั้งแต่ปีแรกเนาะก็คืออายุ 30 ปีนะครับ ไปจนถึงอายุ 59 ปีเนี่ย มันจะใช้เวลาประมาณ 30 ปีพอดีนะครับ เราเก็บอย่างเงี้ย 30 ปีเป็นเงินทั้งหมดนะครับ 1,680,000 บาทนะครับผม หลังจากนั้นบริษัทก็จะโอนให้เราอีกนะครับ 15% ของจำนวนทุนเอาประกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ อย่างเงี้ยไปจนถึง 90 ปีเลยนะครับผม เป็นเงิน 120,000 บาทนะครับผม นะครับ เงิน 120,000 บาทเนี่ยไปจนถึง 90 ปีเนี่ยรวมทั้งหมดนะครับ เป็นเงิน 3,720,000 บาทนะครับ เราลองมาดูนะครับว่าเราเก็บเงิน 1,680,000 บาทเนี่ยบริษัทคืนให้เราทั้งหมดอีก 3,720,000 บาท ก็ถือ 1 เท่าเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ แต่กรณีนะครับ สมมุติว่าเราอายุ 40 ปีเนี่ยเราอยากจะหยุดจ่ายละนะครับ เราจะได้เงินคืนแค่ 34,440 บาทนะครับ แต่เรายังมีความคุ้มครอง 800,000 บาทนะครับ ไปจนถึงอายุ 90 ปีเลยนะครับ หมายความว่าการันตีเงิน 800,000 บาท เราจะอยู่หรือไม่อยู่ก็มีเงินให้คนข้างหลังนะครับ ถ้าสมมุติว่าเงินเรายังเหลืออยู่ เราก็ไม่จำเป็นต้องออกใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยครับ เราก็เก็บอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่าเราอยากจะหยุดตอนที่ปีที่ 50 เรายังได้เงินอีก 632,000 บาทนะครับ แล้วก็การันตีเงินให้คนข้างหลังเนาะ หมายความว่าเราเป็นอะไรเนี่ย ก็คุ้มครองอยู่ที่ 800,000 บาทเหมือนกันนะครับ หมายความว่าวันนี้พ่อแม่ทุพพลภาพนะครับ หรือกรณีเสียชีวิตขึ้นมานะครับ ลูกหรือว่าคนข้างหลังนะครับ ก็ยังมีเงินก้อนนี้ใช้อยู่นะครับ ที่สำคัญลดหย่อนภาษีได้ 200,000 บาทนะครับ ประกันชีวิตนะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อให้ใครบางคนต้องจากไปครับ แต่วันนี้เราทำเพื่อให้ใครบางคนต้องอยู่ต่างหากนะครับ อันนี้ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ คิดถึงประกันนะครับ คิดถึงอาจารย์ต้นนะครับผม ขอบคุณครับ